มีหลายคนตั้งคำถามว่า Porsche 911 Carrera รุ่นธรรมดา พูดถึงแล้วมันไม่ได้มีความแตกต่างจากรุ่น Carrera S เท่าไหร่นัก เพราะว่าเครื่องยนต์ก็เหมือนกันด้วย CC ที่เท่ากัน Boxer 6 สูบ นอนยัน 3.0 ลิตร พ่วงพลังด้วย Turbocharger แต่เพียงแค่ต่างกันในเรื่องของ Turbocharge ที่ไม่ได้เป็นแบบ Variable Turbine Geometry และวันนี้ FOC Drive นำมา Test Drive กันให้รู้ดำรู้แดงไปเลยว่าตัว base Carrera ธรรมดา มันจะขับมันทั้งบนถนนและในสนามแข่งแค่ไหน
ขอต้อนรับสู่ FOC Drive คลิปล่าสุดครับ ไปดูกันเลยครับวันนี้ผมได้ Porsche 911 Carrera 991 Mark II นะครับ มา Test Drive จุดประสงค์ของการ test ในวันนี้คือผมอยากจะรู้ว่า Carrera ธรรมดารุ่นพื้นฐานเนี่ย มันจะวิ่งได้ดีใน track แล้วก็ทำเวลาได้ที่เท่าไหร่ที่อยู่บนตาราง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ 911 Carrera ตัว base Mark II ของ Generation 911 ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ 3,000 cc Flat Six พ่วงด้วย Turbocharger ที่ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 370 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ประมาณ 480 นิวตันเมตร หากจะว่าไปแล้ว ก็นับว่าเป็น Carrera พื้นฐานที่แรงที่สุดในประวัติศาสตร์ตั้งแต่เคยผลิต 911 ออกสู่ตลาดเลย มีหลายคำถามครับสำหรับคนที่กำลังสนใจอยากซื้อหรือยังไม่เคยได้ลองขับเนี่ย ว่าดูจากแพลตฟอร์มพื้นฐานจากเครื่องยนต์ 3,000 cc Turbo Flat Six ตัวนี้ ดูแล้วมันก็เป็นพื้นฐานเดียวกับรุ่น Carrera S เพราะว่า CC เท่ากันพื้นฐาน Layout ในการใช้เครื่องยนต์เทอร์โบใกล้เคียงกัน แต่แรงม้าอาจจะถูกจูนน้อยกว่า เลยมีคำถามว่า ถ้าซื้อแค่รุ่นธรรมดาเนี่ยมันจะขับได้มันแล้วก็โอเคไหม เดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบครับ 911 Carrera ตัวธรรมดาเนี่ยขับขี่ได้สบายมาก ถึงแม้ว่าจะใช้ ล้อแม็กที่มีขนาดใหญ่ถึง 20 นิ้ว ยางแก้มเตี้ยขนาด 35 มิล ก็สามารถขับได้สบาย ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นฮะ หมดยุคคำว่ารถ supercar ใช้งานไม่ได้แล้ว Porsche ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมาก ความรู้สึกของการบังคับควบคุม 911 เป็นความรู้สึกที่มั่นใจตลอดเวลา เพราะว่าการจูน setup ในเรื่องของ rack พวงมาลัยเนี่ย คือเป็นระบบพวงมาลัยไฟฟ้า ที่ไม่มีใช้ระบบไฮดรอลิกเหมือน generation ก่อนใน 997 Mark II หรือ Mark I ก็ตาม แต่การบังคับควบคุมด้วยระบบ Electric Steering ตัวนี้คือพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ย ถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างมากครับ ถ้าเทียบกับตัว generation แรกของ 991 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถูกวิจารณ์หนักเหมือนกันว่า มันเป็นพวงมาลัยที่ขาดการสื่อสาร แล้วก็ยังทำได้ไม่ดีนักสำหรับที่จะเป็นรถนักขับ แล้วก็สร้างชื่อเสียงมายาวนานอย่าง 911 แต่พอมา generation ที่ 2 เนี่ยของ 991 Mark II ตัวนี้เนี่ย ก็เป็นพวงมาลัยที่ยอดเยี่ยมมาก เพราะว่าให้สัมผัสการบังคับควบคุมที่ ผมมีความรู้สึกว่ามันโอเคมากเลย คือมัน direct คือ เลี้ยวแต่งไปทางไหนทุกๆมิลลิเมตรเนี่ยมันเลี้ยวตามองศาตามที่เราเลี้ยว steer เลย แล้วก็ให้น้ำหนักตัวของพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้าง ให้ความรู้สึกที่ดี แล้วก็มีน้ำหนักพอสมควร แต่ไม่ถึงกับเบาครับ แล้วก็ไม่ถึงกับหนักจนเกินไปตอนเหมือนสมัยไฮดรอลิก ซึ่งถือว่าทำได้ดี โดยเฉพาะในความเร็วต่ำเนี่ย เวลาเราขับการซื้อรถพวกนี้มาใช้เนี่ย เราเลี่ยงไม่ได้เอารถติดอยู่แล้ว ใช้งานในเมืองนี่ถือว่า โอเคเลยครับ คือพวงมาลัยมันป้อนแล้วก็ส่งผ่านความรู้สึกของผิวถนนเนี่ย ผิวถนนที่เต็มไปด้วยลอนคลื่นของตอม่อของถนน วิภาวดีดอนเมืองเนี่ย สามารถสัมผัสแล้วก็รับรู้ขึ้นมาได้ผ่านพวงมาลัยเลย ซึ่งเป็นพวงมาลัยชั้นดีที่นักขับรถต้องการ เพราะไม่ต้องการเป็นพวงมาลัยเบาที่ปิดกั้นการสื่อสาร ต้องถือว่า 911 เนี่ย เจนนี้นี่ ทำพวงมาลัยออกมาได้ยอดเยี่ยมฮะ อีกจุดประทับใจหนึ่งเลยก็คือ ในเรื่องของdriving position คือตำแหน่งในการนั่งขับของ 911 มันเป็นรถที่ออกแบบมาอย่างดีมาก เพราะว่าทันทีที่คุณกระโดดขึ้นมานั่งรถคันนี้เนี่ย คุณจะถูกโอบรับด้วยเบาะ bucket seat นี่ขนาดไม่ใช่เป็นเบาะตัว sport bucket seat นะครับ ก็คือเป็นเบาะ normal standard ธรรมดา แต่มันจะโอบกระชับร่างกายของคุณทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับรถได้อย่างรวดเร็ว นั่นหมายถึงมันจะสร้างความมั่นใจในการบังคับควบคุมรถ ทันทีที่คุณอาจจะยังไม่เคยขับมาก่อนเลย แต่คุณกระโดดขึ้นมาขับปุ๊บเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าตัวคุณเนี่ยถูกต่อเป็นอวัยวะชิ้นเดียวกับรถ คุณจะรู้ได้ทันทีว่าตัวรถมีอาการส่งผ่านความรู้สึกของคุณ ส่งผ่านผิวถนน การบังคับควบคุมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ท้ายไปทางไหนหน้าไปทางไหน ผ่านทางสะโพกของคุณด้วยการออกแบบเบาะที่นั่งที่สามารถสื่อสารกับคุณได้ขนาดนี้ ตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อน ของบริษัทผู้ผลิตรถสปอร์ตโดยตรงเท่านั้นที่จะสามารถ สร้างสรรค์ได้ขนาดนี้นะฮะ ซึ่งเป็นความประทับใจมากเพราะผมชอบตำแหน่งการขับขี่ driving position ของ 911 มาก มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับรถ แล้วก็ สร้างความมั่นใจในการบังคับควบคุม ในส่วนอีกเรื่องที่อยากจะชื่นชมก็คือเรื่องของระบบช่วงล่าง เพราะว่า generation ใหม่เนี่ยคุณสามารถเลือกที่จะปรับแข็งอ่อนช่วงล่างได้เองโดยที่ไม่ต้องยึดติดกับโปรแกรม คือในเมื่อถ้าคุณอยากขับโหมดสปอร์ต โดยปกติถ้าเป็น gen เก่าเนี่ย ถ้าคุณขับโหมดสปอร์ตจะถูก set up ช่วงล่างอัตโนมัติว่าปรับให้แข็ง แต่ตัวนี้ไม่เกี่ยวแล้วครับ คุณสามารถที่จะปรับขับโหมดสปอร์ตแต่คุณสามารถ cancel ช่วงล่าง ให้มันปรับมาอยู่ในโหมดธรรมดาได้ ซึ่งก็ให้ความยืดหยุ่นที่ดีมากครับ เนี่ยฮะ และอัตราเร่งเนี่ย ผมว่าเหลือเฟือเลย ถ้าจะใช้แค่ตัวรุ่นธรรมดา Carrera อยู่บนท้องถนนและใช้ในชีวิตประจำวัน ทันทีนี้เนี่ยตบเกียร์ลง โอ้โห เกียร์ PDK นี่เปลี่ยนเร็วมาก เจเนเรชันนี้นี่ ถือว่าสุดยอดมากครับเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็น up shift หรือ down shift เปลี่ยนเกียร์ได้เร็วจริงๆ ตามนิ้วเลยฮะ lag time น้อยมาก มันให้ความรู้สึกถึงการบังคับควบคุมแบบ 100% ลักษณะเดียวกับใกล้เคียงที่คุณ โยกเกียร์ manual เกียร์ก็ปรับลงปรับขึ้นตามนั้นเลย เกียร์ PDK ลูกนี้เป็นแบบ 7 speed ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องฮะ แต่ยังไม่ถึงขนาดว่าเป็นลูกใหม่เอี่ยม ตัว 8 speed ที่อยู่ใน Panamera รุ่นใหม่ที่ผมได้เคยลอง แต่ถือว่าเป็นเกียร์ PDK ที่พัฒนามาอย่าง ถึงขีดสุดของมันแล้วเหมือนกัน ขับได้ดีมากครับ ทั้งๆที่ตอนนี้อยู่ในโหมดออโต้ มันก็รู้ใจเราทั้ง ในลักษณะถ้าเราอยากเร่งแซงหรือเราพร้อมที่จะผ่อนคันเร่งปุ๊บแซงปุ๊บ มันก็เปลี่ยนเกียร์ขึ้นสูงให้เลย คือเป็นเกียร์ที่ฉลาดมากครับ คือโดยรวมในการขับขี่บนถนนเนี่ย มันเป็นรถที่ตอบโจทย์ทุกอย่าง ผมมีความรู้สึกว่า มันรวมความสบายในการขับขี่ทุกวันมาไว้กับความสปอร์ตที่ ไม่ธรรมดา คำว่าสปอร์ตของ Porsche เนี่ย โดยเฉพาะ 911 นี่คือเอาแรงครับ เอามัน เอาถึงที่สุดเหมือนกัน ไม่ใช่สปอร์ตธรรมดาธรรมดา
หลังจากขับใช้มาทั้งวัน เจ้า 911 Carrera ตัว standard ตัวนี้ ตอบโจทย์ชัดเจนในเรื่องของการใช้งาน และประสิทธิภาพของเครื่องยนต์เทอร์โบยุคใหม่ที่ ให้การตอบสนองที่ยืดหยุ่น และแรงกว่าเดิมชัดเจน รวมไปถึงการปรับปรุงในเรื่องของช่วงล่าง และพวงมาลัยใหม่ที่ให้ความเฉียบคม และให้การยึดเกาะถนนที่ดี แถมยังขับได้สบาย เรามาติดตามกันในวันที่ 2 ที่ผมจะอยากเล่นหนักๆกับมัน ไปดูกันว่า 911 Carrera ตัวพื้นฐาน standard ตัวนี้ที่ไม่ได้ยัดออปชันอะไร ที่เป็นตัวช่วยในการทรงตัว ไม่ว่าจะเป็นระบบ Torque Vectoring หรือระบบเลี้ยว 4 ล้อ ไปดูกันว่าการเซตช่วงล่าง ตาม standard ของตัว 911 ตัวนี้ จะให้การยึดเกาะถนนขับในสนามได้ดีขนาดไหน ติดตามในคลิปหน้าครับ